ผลึกครับ
ครับ กราบเรียน
ความคืบหน้าการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในช่วงนี้ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ คณะรัฐมนตรี และฝ่ายต่างๆกำลังจัดทำคำขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ก่อนส่งให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาปรับแก้ไข ภายในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ จากนั้นคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะใช้เวลาอีก 60 วัน เพื่อทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก่อนส่งให้สปช.และสปช.จะต้องลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ภายในวันที่ 6 สิงหาคม ทางนี้ขั้นตอนยังไม่ถึงช่วงที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะปรับแก้ไขร่างใหม่ตามคำขอ แต่กลับมีเสียงเรียกร้องจากหลายฝ่ายให้ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ จนล่าสุดเกิดกลุ่มเรียกร้องประชามติที่เป็นประชาธิปไตย ประกอบด้วยนักวิชาการ นักศึกษา กลุ่มสหภาพแรงงาน นักการเมืองและประชาชนภาคส่วนต่างๆ กว่า 150 คน นอกจากนี้ยังมีฝ่ายพรรคการเมือง เวทีเสวนาต่างๆ ที่ออกมาหนุนให้มีการทำประชามติ เนื่องจากมีกระแสคัดค้านเนื้อหาของรัฐธรรมนูญจำนวนมาก โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของสถาบันทางการเมือง จึงต้องการคำยืนยันจากประชาชน ว่าจะรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศหรือไม่ ซึ่งนายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็ยินดีรับฟังความเห็นของทุกคน แต่ขอให้ลองใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปก่อนสัก 5 ปี ถ้าไม่ดีก็สามารถปรับแก้ไขได้ แต่ก็สนับสนุนให้ทำประชามติ แต่โยนให้เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี
ก็ไม่ได้อยู่ที่เราต้องส่งไปที่คสช.กับครม.กรรมาธิการนะโดยส่วนตัวก็พูดมานานแล้ว แล้วก็รู้ว่าไม่ใช่อำนาจของตัวไง
ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีก็กล่าวชี้แจงว่า ตนเองไม่มีอำนาจสั่งให้ทำประชามติได้ ต้องมีผู้เสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวก่อน
ไม่ใช่ผม มันอยู่ที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือไอ้พวกสปชอะไร ผมบอกแล้วไงเราไม่ได้มีอำนาจสั่งเขาตรงนั้นนะเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนั้นผมไม่ตัดสินใจเขาตัดสินใจมาสิ หน้าที่เขาในการร่างรัฐธรรมนูญใช่ไหม เมื่อรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเขาต้องให้ใครสปชทบทวนใช่ไหมแก้ตอนนั้นเนี่ยถ้าเขาไม่แก้เขาก็ทูลเกล้าถวายเขาก็ต้องรับผิดชอบเอง
ก่อน เมื่อทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องการให้ทำประชามติ แต่ยังไม่มีช่องทางและผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสนช. จึงชี้แจงว่าหากจะทำประชามติมีอยู่ช่องทางเดียวคืออาศัยมาตรา 46 ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ซึ่งมีผู้เกี่ยวข้อง 3 ฝ่ายคือครม.คสช.และสนช.แต่อย่างไรก็ตามแม่น้ำ5สายกำลังรอผลสรุปร่างสุดท้ายของรัฐธรรมนูญอยู่ว่าจะออกมาในทิศทางใดหลังจากนั้นก็จะหารือกันในกลุ่มแม่น้ำ5สายว่าควรจะมีการทำประชามติหรือไม่ แต่ไม่ว่าร่างสุดท้ายจะออกมาอย่างไร ทุกฝ่ายยังคงยืนยันว่าควรจะทำประชามติ เพราะเจตนารมณ์ของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือพลเมืองเป็นใหญ่ ดังนั้นประเด็นนี้จะเป็นเรื่องที่สังคมจับตาว่าผู้มีอำนาจจะตัดสินใจอย่างไร เก็บมณีแค่ผลึก ทีมข่าวการเมืองสปริงนิวรายงาน
ช่วงนี้พักกัน